สบายดีทักทายสบายดีนะเพื่อนๆทางช่อง YouTube เบิดทุกคนนะพี่น้องทักทายสบายดีประจำวัน อ่าพฤหัสนี่พี่น้องวันพฤหัสเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องอยู่ที่ อ่าสวน สวนอ่าเกษตรอินทรีย์พี่น้องบ่จิตมา อ่าเฮ็ดเวียกอยู่นี่นะพี่น้องนะมาเลาะ นิดนึงถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องอยู่ที่ช่องอ่า YouTube จิต เค พี พี Channel พี่น้องนี่ ลงช่องอ่าลงช่องจิต เค พี Channel นะพี่น้องพี่นะ ไทยสบายดีประจำวันพฤหัสนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมีโอกาสเนาะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆอยู่ที่สวนห่มพี่น้องมาฝากพี่น้อง ทางช่อง YouTube นะพี่น้อง คือพี่น้องเห็นนะทางด้านหลัง จะเป็นเบี้ยผัก ปลูกในสวนห่มนะพี่น้องสวนห่มคือเห็นพี่น้อง ทางด้านเทิงนะพี่น้อง จะมีหลังคาข้างในพี่น้องปลูกได้ทั้งยามแล้งและก็ ยามฝนถือว่าสวยงามหลายพี่น้อง สวยงามมากๆนะสำหรับสวนผัก เกษตรอินทรีย์ เป็นสวนผักปลอดสารพิษพี่น้องสวนผักปลอดสารพิษ เก็บภาพบรรยากาศได้น้อยมาฝากพี่น้องพี่น้อง เป็นบ่พี่น้อง ถือว่างามหลายพี่น้องผักเกษตร แบบว่าผักอันปลอดสารพิษพี่น้องเห็นบ่แต่ละนานแต่ละนานกำลังขึ้น เก็บภาพบรรยากาศอยู่สวนมาฝาก พี่น้องทางช่อง YouTube นี่พี่น้อง อยู่นี่จะเป็นนานผักสลัดทั้งเบิดพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นนานผักสลัดพี่น้องสลัดสลัดทางกระปลูกใหม่ตัวนี้พี่น้อง ส่วนนั้นจะเป็นตังชายพี่น้องเนาะนานนะตังชาย ตัวนี้จะเป็นนาเบี้ยผักสลัดตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เป็นเพียเบี้ยผักหอมป้อมเนาะ เก็บภาพบรรยากาศท้องไห้ไอ้บ่แม่นท้องไห้ท้องหานะ <laughs> อยู่หัวอยู่สวนพี่น้องอยู่หัวอยู่สวนมาฝากพี่น้อง ทางช่อง YouTube มานี้นะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง สวยงามหลายพี่น้องผัก เกษตรอินทรีย์ในวันนี้นะพี่น้อง เลาะสวนมีพี่น้องเลาะสวนเนาะมื้อนี้ก็อยากลมแห้งหนึ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องอะไรถ้าว่ามีลมพัดเข้ามา อ่ารบกวนในกล้องในหนึ่งพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนยามแลงฝากพี่น้องอันนั้นเป็นเฮียอุพี่น้องเฮียอุวิชาการใหญ่นะพี่น้อง เฮียอุเพิ่น รับผิดชอบเพิ่นรับผิดชอบอยู่นี่เลยได้อ ตัวนี้กาบัจิตก็มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่นี่ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้อง อยู่สวนยามแลงพี่น้องอยู่ที่ช่องจิต เค พี Channel คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องนะ ตัวนี้มาเบิ่งเฮียเพิ่นล้างผักนะนะ กำลังจะนำนำส่งตลาดพี่น้อง กำลังจะขายส่งออกที่ตลาดเนาะ เป็นล้างผักตอนนี้เห็นบ่พี่น้อง ผักสลัดกำลังขายดีช่วงนี้พี่น้อง กำลังเป็นราคาเฮียโลไทยเฮียมั้ยเฮีย
โลสิบพัน
โลสิบพันพี่น้องเราหนึ่งหมื่นกีบ ถือว่ากำลังเป็นราคาที่ช่วงนี้พี่น้องสำหรับผักสลัดเนาะ เป็นผักปลอดสารพิษคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ความต้องการการสูงเนาะพี่น้องเนาะ
เงินบาทก็เท่าไหร่ สี่สิบบาทครับ
แม่นบ่
สามสิบเลย
<laughs> เออ
สามสิบ
ประมาณนั้นแหละ
สามสิบบาท
ประมาณสามสิบบาทพี่น้องเป็นเงินบาทกันนะประมาณนั้น เห็นไหมพี่น้องผักงามๆเลยพี่น้อง ผักปลอดสารพิษอีกแล้วพี่น้องนี่ ป่ะ ผักหลายพี่น้องสวยงามมาก มื้อนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องอยู่ที่สวน เกษตรอินทรีย์ สวนผักปลอดสารพิษนะพี่น้องนะสวนผักปลอดสารพิษของบ่าวจิตเองพี่น้องอยู่ที่ ช่อง YouTube จิต เค วี พี Channel นะพี่น้อง <laughs> หลังจากว่าที่ไปลงคลิปหลายวันเติบพี่น้อง พอไปจิตกะลงแต่คลิปช็อตนะพี่น้องนะช่วงนี้เนาะเน้นคลิปช็อต มื้อนี้แหละมีโอกาสดีได้เก็บภาพบรรยากาศ แบบคลิปยาวๆเลยนะพี่น้องมาฝากพี่น้อง ช่วงนี้เน้นคลิปช็อตพี่น้องเน้นคลิปช็อตเน้นอ่าโปรโมทช่อง จิต เค วี พี Channel ทางคลิปช็อตวิดีโอวิดีโอช็อตนั่นเองนะ เอาดีๆหน่อยพอพี่น้องภาพบรรยากาศ ทางด้านหลังสวนผักสวนหญ้า งามหลายนะพี่น้อง อ่ามาเท่านี้สำหรับคลิปวันนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ จบลงด้วยภาพบรรยากาศสวนผักสวนหญ้าทางด้านหลังพี่น้อง จะได้กะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย